ขอบคุณค่ะ
ครับผม
น้องลูกค้า
ก็มีสาขาให้ไว้บริการ
นะคะเข้าสู่การจับรางวัลครั้งที่ 1 กับแคมเปญ
ใจดีมีโชค
มอบโชคใหญ่แทนคำขอบคุณซีซั่น 3แถวค่ะ
ซีซั่น 3 ไทยครับผม
ค่ะวันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการมาเป็นสักขีพยานแล้วก็มารับชมการถ่ายทอดสดการจับรางวัลครั้งที่
ครับ
1 วันนี้ค่ะ
พิธีกรสวยหล่อไม่ต้องชมนะฮะคือมันเป็น
ค่ะ กับแคมเปญ
ใจดีมีโชค
การที่รับชมการถ่ายทอดสดหยิบโทรศัพท์มือถือมาลุ้นไปด้วยมาด้วยกันที่เราจะทำการจับรางวัล
ครับ รายชื่อนะครับ
ค่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะเทสโก้โลตัสจำนวน 4 รางวัลแรกค่ะ
มาลุ้นไปด้วยกันลูกค้าท่านใดจะเป็นผู้โชคดีได้รับนะครับสี่ท่านเลยนะครับผมเรียนเชิญครับ
พร้อมแล้วที่จะทำการจับรางวัลบัตรของขวัญเทสโก้โลตัสจำนวน 4 รางวัลค่ะ
มาลุ้นไปด้วยกันนะครับสี่ท่านต่อไปนี้จะเป็นใครเป็นผู้โชคดีนะครับ
ใช่ค่ะ จากคูปองทั้งสิ้น 190,000
มาลุ้นไปด้วยกันนะครับลูกค้าท่านใดจะเป็นผู้โชคดีนะครับผม
ใช่ค่ะเรียกว่าได้ไปสามารถไปต่อยอดได้เลยนะคะ
รายชื่อหนึ่งคูปองนะครับผม
ใช่ค่ะ
ลูกค้าท่านใดจะเป็นผู้โชคดีได้รับไปนะครับอีกหนึ่งเครื่อง
ใช่ ค่ะ
โกยสูงสูงครับโกยสูงสูงครับผมโอ้โหสุดยอดนะ
อันนี้แค่รางวัลที่
ครับผม
3 นะคะ 30 XP3 จำนวน 1 รางวัลค่ะ
หนึ่งรางวัลหนึ่งคูปองหนึ่งรายชื่อมาลุ้นไปด้วยกันนะครับพี่แป๋วครับลูกค้าท่านใดจะเป็นผู้โชคดีนะครับสองรายชื่อต่อไปนี้มาลุ้นไปด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ผ่านบรรยากาศการถ่ายทอดสดผ่านเพจ
สร้อยคอทองคำ5 รางวัลเลยทีเดียวนะคะในวันนี้คูปองมาแล้วก็ถ้าอยู่ในมือแล้วเรียบร้อย
ครับผม นานๆเลยนะฮะครับผม
ถ้าอยู่ในมือ
ครับ
ถือไว้การันตีว่าอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ผู้บริหารก็จะส่งมอบให้กับน้องๆ PR ของเรานะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
ค่ะตอนนี้ก็จะส่งรายชื่อนะคะ
ขออีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอเลข3หน่อยครับ ครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่ง